ไม่ง่ายนะเพราะตอนนี้คนรู้หมดแล้ว
ใช่
จะแขวนปูบุญไม่ต้องไปจ่ายเป็นแสนเป็นหลายแสน คนก็หันมาหาแบบนี้แขวนกันแล้วมีเก๊แล้วด้วยเก๊จะเป็นเนื้อใหม่ๆที่ขรุขระขรุขระ
อืม อีกองค์อีกองค์โอ้โห อืม
นี่
โอ้โหองค์นั้นก็สวยพี่ปิดตา
ผมมาเก็บปูบุญ
อืม องค์อีกองค์ครับอาจารย์ที่ไม่ได้เลี่ยม พิศักดาพรมยาบอกยินดีด้วยครับเมกะพัสนครถมแพงทุกองค์ สะดุ้งกลับด้วย
ยันอรหัง
อืม
นี่ เนื้อเดียวกับปู่นาคว่าด้วย
อืมกีบบัวยอดนิยม
ปู่ดีบ้านยางรุ่นเดียวกันไหมยุคเดียวกันครับ
อืม
กีบบัวหลังยันอรหัง
หนึ่งนาทีมามา หายากพี่ยานาละหังอ่ะ
ส่วนมากเจอนะอิสวาสุอันนี้ยันเหาะเลย
ใช่อ่าโอ้โห
อันนี้ยันเหาะเลย
อันนี้โหอันนี้หนักเลยพี่หายาก
จานเถาะแล้วก็นะเนี่ยก็คือในจานในในหนังเนื้อดินนะ
ไม่ธรรมดา โอ้จานเขาก็หลากหลายนะพี่พูดถึงแต่จานห่อนี้ไม่ค่อยเจอประมูลครับยันท่ออ่าเอกลักษณ์ของท่านเลย
อ่า อ่า เถาะและนะเนี่ยมีจานอยู่ในเนื้อดิน
อ๋อ
และและแล้วแล้วดูเขาเก็บดีบ้านเนี้ย
โหเดิมเติมเลย
เพราะหลังยันสองตัวเนี่ยไม่ค่อยเจอเจอแต่อิสวาสุ
อืม
อิสวาสุพุทธสังมิเจอเยอะ แต่อรหังกับเถาะเนี่ยไม่ค่อยเจอ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
อ่ะขอหนังสือปูบุญหน่อย นะฮะ อ่ะผมขอใช้ถาดนี้ละกัน ปูบุญสะดุ้งกับ เหรียญ วัดเขาตะเขา
อือหือทีเด็ดจริงชุดนี้ อือหือ ปู่บุญองค์เดียวก็คุ้มแล้ว พระเก้าทรงคุณค่าหลวงปู่บุญ
ปู่บุญกี่องค์อ่ะ เนี่ยอันนี้คือปู่บุญล้วนๆ
อืม อือหือ หลวงปู่บุญคิดถึงพี่ทวี
นี่
แบ่งทีละองค์ครับได้แบ่งกันใช้พุทธคุณ
ปิดตาปู่บุญ
อืม คุ้มจริงชุดนี้
อันนี้สำริด เฉพาะแถวคู่ล่างนะ อ่ะโอเค
ชุดใหญ่อีกแล้ว
อ่ะขอคอมเมนต์หน่อย
เมกะพัดแบ่งเท่าไรครับขอแบ่งปิดตาหนึ่งองค์ โอ้สวยพิมพ์นี้ แต่องค์เก่าจัดดูง่ายจริงๆอ่า
นี่ องค์นี้สำริด
หืมสวย ขอราคาครับสำลิดอ่า อือ เมกสิทธิ์เปล่าครับ
ก็
โอ้
เป็นการเล่นแร่แปรธาตุโลหะ
อืม ประมูลหนึ่งนาที
นี่ ผมเก็บสำริดไว้
อืม
ที่พี่ผมอะ ใส่ไข่ปลาเนี่ยวันเนี้ยผมเหลือ ปู่เอี่ยมหนึ่งองค์
อืม
ผมเหลือสำริดปู่บุญหนึ่งองค์
อืม
มา
จัมโบ้จัมโบ้
อ้าว
โอ้โห
จัดให้กับเหรียญ นี่วัดเขาตะเขา
เหรียญวัดเขาตะเขาครับเหรียญนี้ ประมูลประมูล พี่ทวีลอยมาเลยครับเห็นเหรียญวัดเขาตะเขา อ่า หนึ่งนาทีครับอาจารย์เหรียญวัดเขาตะเขารูปทรงเหมือน อ๋อ อ๋อพอกันเดี๋ยวจะอ่านเป็นพอกันรูปทรงเหมือนพอกันวัดพญาตเลย
ใช่
โหคลาสสิกจริงสร้างปีอะไรครับเหรียญนี้
หกแปด
ฮะ หกแปดด้วย เหรียญปีหกแปดพี่
อ่ะเก็บไว้เหรียญแล้วกัน
อ่า อ่า ประมูลหลวงปู่บุญกลีบบัว
ฮะ
กลีบบัวหลวงปู่บุญพี่พี่เขาขอแล้วก็ปิดตาปู่บุญแล้วก็ขอจัมโบ้ สุดยอดเกจินครปฐมเขาตะเขารุ่นแรกอ่า
ผมถามเลยปิดตาปู่บุญอ่ะ ปู่บุญคืออาจารย์ปู่จันนะ
อืม
ปู่จันองค์เท่าไหร่
แสนอัพ
ปู่บุญจะถูกกับพ่อป้องไหม
โอ้ย
ปู่บุญจะถูกกับปู่สุขไหม
อืมใช่ ท่านท่านเป็นเพื่อนกับปู่นาควัดห้วยใช่ไหมครับอาจารย์เคยบอก
ใช่ครับถูกต้อง
อ๋อ
ปิดตาปู่บุญวัดกลางบางแก้วพิมพ์นี้มีเนื้อผงยาพิมพ์นี้ที่กดอยู่หลังพระเนื้อดิน
เข้าตู้ยอดนิยมอ่า
นี่
ประมูลครับอาจารย์หลังยันสามนิยมอ่าโห เขาขายกันหมื่นกว่าบาทแล้วตอนนี้
ต้องบอกจริงๆอ่ะต้ององค์เป็นแสนเหมือนพ่อทา
อืม
ต้ององค์เป็นแสน เหมือนปู่นาค
อืม
ต้ององค์เป็นแสนเหมือนปู่จันทร์บ้านยาง
อืมใช่
เห็นไหมครับ
ถูกต้องเลยครับคุณค่าที่แท้จริง
นี่แล้วพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่เข้าใจง่ายเพราะเป็นพิมพ์ที่มีเนื้อผงยาเพราะเป็นพิมพ์ที่มีเนื้อดินเพราะเป็นพิมพ์ที่กดอยู่หลังพระ เนื้อดินหลวงปู่บุญไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ตั้งสติเจ้าสัวองค์เท่าไหร่ เป็นล้านลีลานทาตุงเท่าไหร่เป็นล้าน ชินราชเท่าไหร่เป็นล้าน
อืม
เนื้อเมฆพัดของปู่บุญการจะทำเมฆพัดได้ ต้องเล่นแร่แปรธาตุสะกดธาตุ ไม่ง่ายนะเพราะตอนนี้คนรู้หมดแล้ว
อืม ใช่
จะแขวนปู่บุญไม่ต้องไปจ่ายเป็นแสนเป็นหลายแสน คนก็หันมาหาแบบนี้แขวนกันแล้วมีเก๊แล้วด้วยเก๊จะเป็นเนื้อใหม่ๆที่ขรุขระขรุขระ
อืม อีกองค์อีกองค์โอ้โห อืม
นี่
โอ้โหองค์นั้นก็สวยพี่ปิตา
ผมมาเก็บปู่บุญ
อืม องค์อีกองค์ครับอาจารย์ที่ไม่ได้เลี่ยม พิศักดาพรมยาบอกยินดีด้วยครับเมกะพัสนครถมแพงทุกองค์ สะดุ้งกลับด้วยอืม
ยันอรหัง
อืม
นี่ เนื้อเดียวกับปู่นาคว่าด้วย
อืม กีบบัวยอดนิยม
ปู่ดีบ้านยางรุ่นเดียวกันไหมยุคเดียวกันครับ
อืม
กีบบัวหลังยันอรหัง
หนึ่งนาทีมามา หายากพี่ยานาละหังอ่ะ
ส่วนมากเจอนะอิสวาสุอันนี้ยันเหาะเลย
ใช่อ่าโอ้โห
อันนี้ยันเหาะเลย
อันนี้โอ้โหอันนี้หนักเลยพี่หายาก
จานเทาะแล้วก็นะเนี่ยก็คือในจานในในหนังเนื้อดินนะ
ไม่ธรรมดา โอ้จานเขาก็หลากหลายนะพี่พูดถึงแต่จานห่อนี้ไม่ค่อยเจอประมูลครับยันท่ออ่าเอกลักษณ์ของท่านเลย
อ่า อ่า เทาะและนะเนี่ยมีจานอยู่ในเนื้อดิน
อ๋อ
และและแล้วแล้วดูเขาเก็บดีบ้านเนี้ย
โหเดิมๆเลย
เพราะหลังยันสองตัวเนี่ยไม่ค่อยเจอเจอแต่อิสวาสุ
อืม
อิสวาสุพุทธสั่งมิเจอเยอะ แต่อรหังกับเทาะเนี่ยไม่ค่อยเจอ
ต้องเล่นแร่แปรธาตุสะกดธาตุสี่ครับถึงจะได้แบบนี้มา
นี่นะมะพะทะ
เมกพัดปูบุญราคาหมื่นบาทเพจอื่นสามหมื่นกว่าอาจารย์แบ่งปันจริง งามมากขออยากได้กีบบัวยันทอกครับอ่า
ต้องบอกว่าการที่จะรวมให้เป็นผมยังไม่เคยมีสองยันนี้เลยนะสภาพตรงๆ
ขอ อืม เมกพัดปูบุญกีบบัวมามาครับอาจารย์ขอสลุงกลับด้วยได้ครับพี่
อันนี้ อ้าว
สะดุ้ง
บางทีเราก็ห่วงนะบางทีเราก็เสียดายแต่สะดุ้งกลับอันนี้ค่อนข้างสบายใจ เพราะอะไรเพราะว่า เป็นพิมพ์ในหนังสือ
แค่ได้สะสมพระปูบุญก็ถือว่ามีบุญสูงแล้วครับของเจอน้อยแล้วทุกวันนี้ โด่งดังสุด ในช่วงหนึ่งครับหลวงปู่บุญ
อ่ะนี่ พิมพ์สะดุ้งกลับ
โอ้โห มีลงหนังสือชัดเจนมาก หนังสือนี้รวบรวมของในพิพิธภัณฑ์หลวงปู่บุญครับ
อ่ะ
อือหือ
แล้วปู่บุญน่ะที่ท่านดังคือดังพิมพ์สะดุ้งกลับ
ใช่
กลับร้ายกลายเป็นดี
อื
ปกโพสะดุ้งกลับเสียนโลนสะดุ้งกลับหลายหลายแสนใช่ไหม
ม ใช่
นี่ซุ้มเรือนแก้วสะดุ้งกลับ มา
อืม
นี่กีบบัวสององค์นี้ เป็นยันที่หายากนะ
หายากจริงพี่ อือ
ผมคงจะเหลือแต่รูปถ่ายไว้
สุดจริง
นี่ถ้าให้สิ่งเหล่านี้กับนักสะสมโอต้องบอกเลยนะพี่ณัฐวุฒิ
อืม
พี่จุไทยพี่มานะใครก็แล้วแต่นะ พี่ทิวาพันธ์ ในพระบุบุญน่ะไปย้อนดูได้เลยหรือ search Google หรือดูย้อนหลังคลิปช่องสันขวานได้เลยสองยันเนี้ยไม่เคยได้
อืม
พิมพ์หน้าพิมพ์เดียวกันแต่ยันหลังเนี่ย นะยันอรหังเนี่ย กับยันเนี้ยเทาะเทาะกับนะนี่มีจานในเนื้อดินนะอ้าวโอเค
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว